การครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ 1:45 น.ของ วันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ครับ วันนี้คุณธนาธรเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับเพราะว่าถูก ล้อมรถ ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทางใต้ ก็คุณธนาธรก็มาตอบคำถามใน Twitter มาตอบให้ฟังว่า ทุกคนเป็นห่วงนะครับแล้วก็เป็นแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งด้วยนะฮะ แฮชแท็กธนาธรขึ้นอันดับหนึ่ง ก็ เรียกว่า ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้ ก็มาดูหน่อยครับคุณธนาธรตอบแล้วนะฮะธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจคณะก้าวหน้าครับ คนตาม 1.3 ล้านนะครับ คุณธนาธรตอบเมื่อประมาณ 5 โมงเย็นวันนี้นะฮะ เกือบ 6 โมงเย็นเนี่ยสัก1ชั่วโมงที่แล้วแล้วกันนะกลมๆครับ บอกว่ามีคนถามผม มาเยอะเรื่องกลุ่มคนเสื้อเหลืองล้อมรถ ที่นครศรีธรรมราชผมขอแจ้งตามนี้ว่าไม่ได้รับอันตรายใดๆ เนื่องจาก ผมไม่ได้อยู่ในรถคันนี้ แล้วก็ไม่ใช่รถของผมด้วย เป็นห่วงคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่มากกว่า ส่วนตอนนี้ผมลงมาดู พื้นที่ ดูนโยบายกับผู้สมัครยังทำงาน รณรงค์อยู่ภาคใต้ครับเอ้า สรุปรถคันนี้ไม่คุณธนาธรไม่ได้นั่งอยู่นะครับ โอ้โหนี่เล่นบทลับลวงพรางหรืออย่างไรนะครับ โอ้โห สรุปคุณธนาธรไม่ได้อยู่ในรถคันนี้นะครับเอาแล้วเป็นรถของใคร แล้วทำไมเขาไม่เปิดกระจกลง หรือว่าคุณธนาธรปฏิเสธหรืออย่างไร หรือว่ารับลวงพรางอันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบนะครับ อันนี้ไม่ทราบแต่ว่ามีคนรีทวิตไป 10,200 คนนะครับ มาดูที่ตอบไปหน่อยนะครับธนาธรไม่ควรปล่อยคนพวกนี้ทำแบบนี้โดยไม่โดนในคดีนะครับ คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้และเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองในอนาคต เจ้าของรถมายืนยันแล้วว่าไม่เกี่ยวอะไรกับธนาธรเอา อยากรู้ว่ารถกล7359รถใคร รถบ้านดิฉันเองจ้า ไปทำธุระที่โรงแรมไม่มีธนาธร ในรถมีผู้หญิง5คนทุบรถแบบนั้นเขาก็กลัว ใครจะเปิดหน้าต่างให้สลิ่ม แชร์ข่าวให้สบายใจเอา แล้วอย่างไรล่ะ เจ้าของรถค่ะ โอ้โหเอาแล้วยังไงเนี่ย จบข่าวเลย จบข่าวเลยครับแฟนรายการ ดูลงมาเรื่อยๆสักนิดนึง และอันนี้คุณธนาธรก็ลงพื้นที่นะ ฟ้องเถอะแบบนี้ข้าราชการด้วย ใครต่อยหน้าธนาธรผมจ่าย500เก็บหลักฐานไว้เลยครับ โอ้โห แล้วก็ อันนี้โอเคแล้วนะครับ คนตอบเข้ามาเยอะมากเลยแล้วก็คุณธนาธร รีทวีตเมื่อเช้านะธนาธรถึง นครศรีธรรมราชแล้วเจอมวลชนทัก ถ่ายรูปชู3นิ้วตั้งแต่เครื่องบินพี่น้อง ชาวนครศรีธรรมราชรักประชาธิปไตยไม่น้อยจริงๆนะฮะ โอ้โหนี่ครับแฟนรายการครับคุณธนาธรตอบแล้วครับ ว่าไม่ใช่ รถของตัวเองและไม่ได้อยู่ในรถคันนั้น ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ